ผมเชื่อว่าเป้าหมายหนึ่งนะครับที่หลายๆคนนะครับอยากไปให้ถึงฝั่งฝันนะครับ ก็คือการอยากรวยนะครับ แล้วก็ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่มีความฝันนะครับในตอนเด็กๆนะครับว่าอยากจะมีฐานะอยากจะมีความร่ำรวยนะครับ ซึ่งเด็กบ้านนอกอย่างผมนะครับ ก็ คิดอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นนะครับคิดได้แค่อย่างเดียวนะครับก็คือ การที่ผมจะไปถึงฝั่งฝันหรือว่า ไปถึงความร่ำรวยนะครับมีอยู่แค่ทางเดียวนะครับเพราะว่าเนื่องจากครอบครัวผมเนี่ย ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรนะครับเป็นแค่เกษตรกร ชาวสวนชาวไร่ธรรมดานะครับมีรายได้ต่อปีก็ ไม่ได้มากมายอะไรนะครับแค่พอกินพอใช้นะครับฐานะปานกลางนะครับ แล้วก็ มีทางเดียวนะครับในมุมมองของผมณเวลานั้นนะครับ ก็คือการเรียนหนังสือนะครับ ซึ่งตอนเด็กๆนะครับผมเป็นคนที่มีความตั้งใจในการเรียนค่อนข้างที่จะมากนะครับ แม้ว่าผมเนี่ย จะไม่ใช่เด็กหัวดีอะไรนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า เรียนไม่ค่อยเก่งนะครับ อาศัยว่าขยันอ่านหนังสือนะครับ จึงทำให้ผมเนี่ยเรียนพอ ผ่านนะครับผ่านในระดับนี้ก็คือ ผมเนี่ยมีเกรด ในแต่ละวิชารวมๆกันแล้วเฉลี่ยอยู่ประมาณ2กว่าๆนะครับ ซึ่ง ด้วยความคิดในตอนเด็กณเวลานั้นนะครับก็ไม่ได้มีใครมาแนะนำอะไรนะครับ ก็คือดูจาก คนทั่วๆไปนะครับหรือว่าคนเขาที่เขาไปเรียนมานะครับแล้วเขาแต่งตัวดีๆได้ทำงานดีๆนะครับในตอนนั้นผมก็คิดแค่ว่ายังไงผมต้องเรียนจบสูงๆให้ได้นะครับ ซึ่งผมก็ตามประวัตินะครับผมก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ผมเนี่ย ตอนเนี้ยที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยก็คือที่อยู่ตอนที่ผมอยู่ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กๆนะครับ ก็คือผมเรียน มัธยมถึงแค่มัธยมม.3 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ออกไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ไปเรียนสายวิชาชีพนะครับอีก5ปีนะครับ ก็คือเรียนปวช3ปีแล้วก็ปวสอีก2ปีนะครับ หลังจากนั้นนะครับชีวิตผมก็นำพาให้ไปเรียนปริญญานะครับที่ จังหวัด ขอนแก่นนะครับอีก5ปีนะครับในด้านปริญญานะครับก็จบมาในด้านวิศวกรอุตสาหการนะครับ จริงๆแล้วหลักสูตรที่นั่นน่ะมันมี เรียนแค่4ปีนะครับแต่เนื่องด้วยผมเนี่ย ก็ตามที่พูดไว้ต้นคลิปนะครับว่าเป็นคนที่หัวไม่ค่อยจะดีนะครับอาศัยว่าขยันนะครับแต่ว่าบางวิชาเนี่ยมันก็เกินความสามารถของผมนะครับ ก็ฝ่าจะเรียนผ่านได้นะครับฝ่าจะได้ไปปริญญาออกมานะครับก็ใช้เวลาไป5ปีนะครับเกินมาอีก1ปีนะครับ ซึ่ง ตามที่ผมได้พูดในหัวคลิปนะครับว่า ความฝันของทุกๆคนหรือว่าเอาแค่ตัวผมนะครับณเวลานั้นนะครับณเวลานั้นในวัยเด็กนะครับก็คือความฝันที่อยากจะรวยนะครับ แม้ตอนที่ผมไปเรียนปริญญาตรีนะครับความฝันนี้ก็ยัง มั่นคงและแน่วแน่นะครับว่าจบออกมาเนี่ยผมจะต้อง ได้งานดีๆนะครับเงินเดือนเยอะๆนะครับ จะได้มีเงินมีทองใช้มีฐานะกับเขานะครับมีหน้ามีตานะครับ อันนั้น จะเรียกได้ว่าณเวลานั้นความคิดผมเนี่ยจะเรียกว่าอ่อนด้อยประสบการณ์ ก็ว่าได้นะครับเมื่อเทียบกับเวลาณปัจจุบันที่ผม ทำคลิปอยู่นี้นะครับเพราะว่าในเวลานั้นนะครับผมอายุแค่20เองนะครับสมัยไปเรียนปริญญานะครับ เทียบกับปัจจุบันนะครับผมอายุ40กว่านะครับความคิดความอ่านเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากณเวลานั้นค่อนข้างที่จะมากแล้วก็ว่าได้นะครับ มันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งด้วยความเข้าใจโลกนะครับในมุมมองแบบคนอ่อนประสบการณ์แบบผมนะครับในวัยตอนนั้นจบมาปริญญาตรีนะครับอายุประมาณ25นะครับ ก็ทำงานล่อนใบสมัครไปสมัครงานนะครับ ก็ใช้เวลาไม่กี่เดือนนะครับก็ได้งานนะครับ ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ฐานเงินเดือนที่เขารับสมัครกันส่วนใหญ่ สายปริญญาตรีวิศวกรนะครับมันก็จะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับจนถึงถ้าใครดีหน่อยก็อาจจะหลุดไปถึง 20,000 นะครับ 15,000 ถึง 20,000 เนี่ยถือว่าณยุคนั้นนะครับปี 2547 นะครับที่ผมเริ่มทำงานนะครับปีนั้นถ้าใครได้ 20,000 เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ สำหรับผมเนี่ย ผมเริ่มที่ 12,000 นะครับ ซึ่ง ผมจะพูดยังไงดีนะครับ ก็คือ ความฝันที่อยากจะรวยนะครับแต่ว่าเลือกทางเดินผิดนะครับ เลือกทางเดินผิดยังไงนะครับ ก็ในเมื่ออยากรวยนะครับแต่ว่าเดินผิดเส้นทางนะครับอย่างเช่นนะครับพอเริ่มทำงานที่แรกนะครับ ผมก็ได้เงินเดือน 12,000 นะครับ เงินเดือนอันน้อยนิดนะครับก็ไม่ได้เยอะไม่ได้มากมายอะไรนะครับณเวลานั้นนะครับแต่ในมุมมองผมณเวลานั้นนะครับในวัย25นะครับอายุ25นะครับตอนนั้นน่ะ ก็คิดว่าคือมันเป็นเงินเดือนแรกด้วยนะครับที่แรกเนี่ยที่ผม คิดว่า เงินเดือนระดับเนี่ยมันก็ถือว่าเยอะนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่เคยได้รับเงินเดือนมาก่อนนะครับ ก็ ทำงานนะครับแล้วก็ไปเช่าห้องอยู่นะครับซึ่งค่าห้องผมเนี่ยรวมค่าน้ำค่าไฟ รวมค่าต่างๆนะครับก็ประมาณ 2,000 ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยความจริง จริงๆแล้วเนี่ยความจริงที่โรงงานที่ผมไปทำนะครับมันมีห้องพักให้อยู่ฟรีนะครับในระดับ หัวหน้างานนะครับซึ่งก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะครับมีแค่ ค่าน้ำค่าไฟที่ต้องช่วยออกแล้วก็ค่าขยะนิดๆหน่อยๆคือค่าส่วนกลางนะครับ ซึ่งตอนนั้นด้วยความเป็นที่ว่าผมว่ามีเงินเดือน ระดับนั้นผมก็คิดว่าน่าจะเยอะแล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจมาเช่าหออยู่ข้างนอกนะครับเพราะคิดว่า ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับไม่อยากจะ เลิกงานมาแล้วยังต้องแบบมานอนหอนอน ห้องพักหรือห้องแถวของโรงงานนะครับ แล้วห้องแถวตรงนั้นห้องเช่าตรงนั้นน่ะ มันก็อยู่ติดๆกับโรงงานนะครับเพราะ ฉะนั้นเนี่ยเวลานอนตรงนั้นมันก็จะได้ยินเสียงเครื่องจักรอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ ซึ่ง แค่เริ่มต้นเนี่ยผมก็ ใช้เงินแบบผิดๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย การเริ่มต้นในวัยทำงานเนี่ย ควรที่จะประหยัดให้มากที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าจริงผมเนี่ยยังมีภาระด้วยนะครับณเวลานั้นที่จบไปใหม่นะครับผมยังมีหนี้กู้ยืมกยศนะครับผมกู้มาเรียนนะครับในสมัยเรียนมหาลัยนะครับด้วยยอดเงิน300,000 กว่าบาทนะครับซึ่งแต่ละปีเนี่ยก็จะผ่อนเป็นขั้นบันไดนะครับ เริ่มต้นจากประมาณหลักพันจนถึงหลักหมื่นนะครับระยะเวลาผ่อนก็ประมาณ15ปีนะครับ ก็ ถือว่าเป็นภาระส่วนหนึ่งนะครับที่ผมจะต้องจ่ายในทุกๆปีนะครับ นี่แค่ส่วนแรกนะครับเพื่อนๆบอกเอ๊ะแล้วมันเดินทางผิดยังไงนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าส่วนขยายให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ จุดพลิกผันนะครับในชีวิตของผมนะครับหลังจากที่ทำงาน ได้ไม่กี่เดือนนะครับผมก็ เกิดความ จะเรียกว่าความอยากมีหน้ามีตาโดยที่ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับก็คือ อยากมีรถขับนะครับเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ย มีตำแหน่งนะครับเป็นวิศวกรโรงงานนะครับ ต้องมีรถขับนะครับถึงจะดูสมฐานะนะครับ ผมก็เลย ตัดสินใจนะครับออกรถมา1คันนะครับ ซึ่งภาระที่ผ่อนนะครับก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่มากไม่มายนะครับประมาณครึ่งหนึ่งของเงินเดือนผมเลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ยแหละครับ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะครับ ที่ จุดเปลี่ยนข้อที่1เลยนะครับก็คือผมเลือกทางผิดทางแรกนะครับ มันก็ทำให้ชีวิตผมเนี่ยห่างไกลคำที่ว่าอยากจะรวย มาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการที่เรา ทำงานนะครับก็ปกติมันก็เวลาที่ จะมีเวลาส่วนตัวหรือคิดนู่นคิดนี่เพื่อจะหาช่องทางหารายได้เสริมเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับหยุดก็แค่วันเดียวนะครับ แล้วยัง เอาเงินมา รายได้ที่ว่าหามาด้วยความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเอามาจ่ายกับ งวดรถยนต์ซึ่งไอ้รถยนต์คันนี้ที่ผมเอามาขับจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับก็คือ ออกมาแล้วก็เอามาจอดที่หอพักนะครับ แต่เวลาไปทำงานจริงๆเนี่ย ตอนนั้น ออกรถยนต์มาเพื่อที่จะขับไปทำงานแล้วก็กลับบ้านบ้างเป็นครั้งบางครั้งบางคราวนะครับกลับบ้านก็คือต่างจังหวัดนะครับเพราะตอนนั้นผม มันก็ไม่เชิงต่างจังหวัดนะครับคือมาต่างอำเภอซะมากกว่านะครับ คือเอาไว้กะไว้ว่าจะเอาไว้กลับบ้านนะครับ ช่วงวันหยุด วันอาทิตย์นะครับแต่ปรากฏว่า ก็ได้กลับอยู่เหมือนกันครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้บ่อยนะครับเนื่องจากว่ามันมีงานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ พอออกมาจริงๆก็จอดอยู่ทิ้งไว้ที่หอนะครับแต่ว่าเวลาขับ ไปทำงานเนี่ยกลับใช้มอเตอร์ไซค์นะครับขี่ไปทำงานนะครับเพราะตอนนั้นก็คิดว่าถ้าขับรถยนต์ไปทำงานเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าน้ำมันนะครับเปลืองนะครับ ทีนี้ก็คือผมนี่ก็แปลกนะครับ คิดย้อนกลับไปก็มองตัวเองก็ว่า ทำไมแปลกเหมือนจะแปลกคนนะครับเหมือนจะประหยัดนะครับออกรถยนต์มา แต่ว่ามาประหยัดค่าน้ำมันนะครับเอารถมาจอดแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับสร้างหนี้ก้อนใหญ่ให้กับตัวเองเป็นพันธะผูกพันระยะยาวนะครับ ซึ่งคิดย้อนกลับไปมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ คือ มันเหมือนกับว่าคนอายุ40กว่าๆเนี่ยมองย้อนไปหาคนอายุ25สำหรับผมตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ว่าการทำอะไรตัดสินใจณเวลานั้นนะครับมันดู ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยครับเหมือนกับว่าเราตามใจความอยากของตัวเองนะครับ สุดท้ายแล้ว มันก็ติดวังวนนะครับ คือผ่อนคันแรกเสร็จนะครับพอย้ายที่ทำงานได้เงินเดือนมากขึ้นนะครับ ก็เข้าสู่วังวนเดิมๆนะครับเพราะคิดว่า เงินเดือนเนี่ย มันมี มากขึ้นแล้วนะครับจากรายได้แค่10,000 กว่าบาทนะครับกระโดดมายันที่สุดท้ายนะครับผมก็ได้อยู่ประมาณ 40,000 นะครับ รวมโอรวมอะไรเนี่ยก็ 40,000 กว่าๆเลยนะครับกระโดดมาจาก 12,000 เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแต่ก็ ความคิดก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับคือ ก็เข้ามาสู่วงจรเดิมๆนะครับ ก็คือ ออกรถอีกนะครับ แต่คราวนี้ เป็นรถที่แพงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ผ่อน7ปีนะครับ ซึ่ง ภาระที่ต้องส่งแต่ละเดือนเนี่ยมันก็เกือบจะหมื่นเลยนะครับ คิดแล้วก็ เสียดายเวลาเหมือนกันนะครับ เสียดายเงินเสียดายเวลานะครับ ถ้าคิดได้ย้อนเวลาได้นะครับ ความคิดที่อยากจะรวยนะครับ มันไม่ควรจะเอาเวลาและก็เงินนะครับ ไปทุ่มเทกับการผ่อนรถนะครับ ซึ่ง มันแทบจะเรียกได้ว่า ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้เลยนะครับ เพราะว่ารถ หรืออะไรที่ผมออกมาเนี่ย ผมไม่ได้เอามาสร้างรายได้เพิ่มให้กับตัวเองเลยนะครับกลับกลายเป็นภาระ ให้กับตัวเองและครอบครัวนะครับ ยิ่งพอมีหนี้รถ มีครอบครัว มีลูกนะครับ วันนี้ผมเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าคนเราเนี่ยพออายุสัก40นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันจะประดังกันเข้ามาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาระที่เราต้องเจอนะครับ ค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ ยิ่งเราไปสร้างภาระผูกพันไว้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถยนต์นะครับ ไหนลูกจะค่านมลูกค่าการศึกษาเล่าเรียนของลูกนะครับ ทุกๆอย่างนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ มันยิ่งทำให้ เราเนี่ยห่างไกลจากความที่ว่าอยากจะรวย มากขึ้นมากขึ้นนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ผม ทิ้งเป้าหมายนั้นไปแล้วนะครับ ไอ้คำว่าอยากรวยนะครับ ผมไม่ต้องการมันอีกแล้วนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ผมต้องการแค่ ร่างกายสุขภาพร่างกายนะครับ ตัวผมและคนในครอบครัวนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีเงินใช้พอประมาณนะครับ ไม่ลำบากนะครับ ใช้จ่ายอย่าง ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องร่ำรวยนะครับ ไม่ต้องฟุ้งเฟ้อนะครับ มีบ้านมีอาชีพรองรับ มีรายได้หลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ตีบไม่ตัน ไม่ใช่ว่าทำงานไปจนอายุจะ40-50แล้ว พอถึงวันหนึ่งก็ เลิกจ้างนะครับ ถ้าใครฟังหลายๆคลิปก็จะรู้ว่าที่ผมเล่านะครับ ผมถูกเลิกจ้างตอนอายุ40กว่านะครับ วันนี้ ใครที่ยัง อยากจะร่ำจะรวยนะครับ อยากมีฐานะนะครับ ผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับ แต่ เราต้องลด ค่าใช้จ่าย หรือ ความอยากในใจเรานะครับ อันไหนที่มันเป็นหนี้เป็นสินนะครับเอาออกมาแล้ว ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้นะครับไอ้ของพวกนี้มันจะเป็นเหมือนกับภาระ หรือว่าเป็นของหนักหรือก้อนหินที่เราต้องแบกแล้วก็เดินขึ้นผมคิดว่าไอ้การที่จะไปถึงเป้าหมายคำว่ารวยเนี่ยมันก็เหมือนการเดินขึ้นภูเขานะครับ ถ้าเราเอาภาระไม่ว่าจะเป็นก้อนหินเนี่ยใส่กระเป๋าแบก ใส่กระเป๋าแบกนะครับ เดินขึ้นเขานะครับคิดดูนะครับ หินก้อนที่1เป็นหนี้บ้านนะครับหินก้อนที่2เป็นหนี้รถยนต์ ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นภาระที่หนักนะครับการที่เราจะเดินขึ้นเขาโดยมีของหนักๆขึ้นไปด้วยเนี่ย ผมว่าวันใดวันหนึ่งเราก็ต้องหมดแรงนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับลองเอาไปไต่ตรองดูนะครับถ้าใครยังมีโอกาสหรือว่า เปลี่ยนจุดเปลี่ยนของชีวิตได้หรือนำข้อที่ผมนำมาพูดนะครับประสบการณ์ที่ผมผ่านมาแล้วนะครับ นำไปใช้กับชีวิตนะครับผมคิดว่ามีประโยชน์นะครับถ้าใครที่รู้ก่อนนะครับ เพราะว่าของพวกนี้ถ้าเรามีภาระผูกพันเยอะๆนะครับพอเรามีครอบครัวนะครับมันจะเรียกได้ว่า ทุกอย่างมันประดังเข้ามาพร้อมกันทีเดียวหมดเลยนะครับแล้ว เราจะเรียกได้ว่ารับมือแทบไม่ทันเลยนะครับมันจะหนักมากหนักแบบ มันไม่เหมือนคนที่ว่ามีชีวิต โสดไม่มีครอบครัวไม่มีหนี้รถไม่มีหนี้อะไรต่างๆอันนั้นมันจะเบามากเลยนะครับเหมือนชีวิต เด็กจบมาใหม่ๆเป็นวัยรุ่นนะครับ อยากไปไหนก็ไปอยากเที่ยวไหนก็ไปนะครับ มันไม่มีภาระนะครับมันจะเบานะครับเวลานั้นนะเราจะมีเวลาคิด ทำนู่นทำนี่หาความรู้ อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอยากให้ใช้เวลาช่วงนั้นแหละครับ เดินตามความฝันทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จณช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วก็อย่าไปสร้างภาระเหมือนผมนะครับ อยากจะรวยแต่ว่า เดินทางผิดนะครับ เอาภาระมาใส่ตัวมากมายนะครับจนวันหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับอายุ40กว่าแล้วนะครับ สิ่งนั้นมันก็ ถือว่า ไกล กับสิ่งที่ผมต้องการมากเลยนะครับ แต่ว่า ผมก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ให้ มันเป็น จริงเหมือนกับ ให้มันเข้ากับชีวิตจริงของผมนะครับแล้วก็สามารถปฏิบัติได้นะครับก็คือ ใช้ชีวิตโดยไม่มีหนี้มีสินนะครับ มีรายได้เลี้ยงครอบครัว ไม่ลำบากลำบนนะครับ แค่นั้นแล้วก็มีสุขภาพหลังร่างกายแข็งแรงแค่นั้นผมก็ พอใจแล้วนะครับไม่ได้ต้องการ ความร่ำรวยอะไรต่อไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ที่ผมพูดมายืดยาวจะเป็นประโยชน์นะครับ หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาฟังจะนำไปปรับใช้แล้วก็ใช้เตือนเป็นข้อเตือนจิตใจนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับถ้าใครชอบฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครคิดเห็นต่างหรือมีประสบการณ์ที่แตกต่างมากกว่านี้ก็พิมพ์บอกเล่าในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมยินดีรับฟังและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ